แวบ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  อีกสองดอกแวบแวบ อยู่ทางนี้ครับ เอาเก็บกันต่อเนื่อง ละโงกครับ เออ ตัดเลย ตัดเลยนะครับ สองดอกนะครับ โอ้ แดงจึ่งขึ่งครับ สวัสดีครับ ออนซอนเดย์มาแล้วครับ ครับ มื้อนี้ครับ ก็คือเก่าแล้วครับ เข้าป่าช่วงบ่ายๆ นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ ก็ติดตามลุ้นนำกันนะครับ คือเก่านะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นะครับเด้อ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้าพี่น้องพร้อมแล้วก็ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับ บ่ฮู้ว่าสิได้เฮ็ดหยังนะครับ ไป เข้าป่ากันเลยครับ เอาครับ บานหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ ขาขาวคือเก่าแล้วครับ ตัดเลย จึด เอาอยู่นี่จุ่มหนึ่งครับ นี่ กวาดออกไป จุ่มงามๆ เลย ตัดคือเก่าครับ โอ้ย หลุดมือ เอาครับ อยู่ทางนี้ครับ ดอกหนึ่งนะ สงสัยจะเป็นเห็ดหน้างัวครับ อุ้ย มดแตก มดแตก ตัดคือเก่าครับ งามๆ ครับ โอ้ย มด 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 เอาครับ ดอกหนึ่งอยู่นี่ เห็นบ่ครับ แวบๆ กวาดออกเบิ่งครับ อ้าว เห็ดรังแหล่ อ้าว กระเด็นเลย กำลังงามครับ เอานี่จุ่มหนึ่งครับ ตั้งกล้องก่อน เอา ทั้งโพนนะครับ ดอกจุ๊บๆ ตัดคือเก่านะครับ จวด แต่ว่าขายางขาวเลยนี่ ยางอวบเลย ดอกน้อยแต่ว่าขาอวบครับ เอาครับพี่น้อง พ้อเห็ดละโพก ละโงก ละโงก บ่แม่นละโพก ละโงก <laughs> เว้าหลง เว้าผิด ละโงกแดงครับ นี่ดอกนี้ ละโงกคือกำพร้า โอ้โห เด้งขึ้นแล้วครับ ถืกไม้นะครับ เอาอยู่ดีดอกหนึ่งครับ บานเบิ่งครึ่งครับ โอ้ย เอา นี่นะครับ ตัดเลยนะ เลือด เอาอยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ข้างต้นไม้นี่ เห็ดไข่ครับ ดอกงามๆ คือเก่าละ ขาขาวๆ คือเก่า ตัดเลยครับ จึ๊ด เอาพี่น้องเบิ่งครับ เห็ดไข่ครับ เห็ดเผิ้งครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่แข็งอยู่ได้นี่ ฮะ เราเก็บนะครับ ตัดคือเก่านะครับ ตัดขาคือเก่า ชึบ เอานะครับ เห็ดเผิ้งครับ อันนี้ครับ เห็ดดินครับ สองดอกนะ เก็บดอกนี้ก่อน อันนี้ก็ได้เก็บเห็ดดินแล้วมัน เก็บดอกนี้ต่อครับ จึ๊ด เอาเจอเห็ดเผิ้งครับ ดอกหนึ่งครับอยู่นี่ งามๆ เลย เห็ดเผิ้งนะครับ ตัดเลย ตัดขาเลย ฮะ ปีนเผาแล้ว ครับ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็ดละโงกแดงครับ ดอกหนึ่งครับ เอาอีกดอกหนึ่ง นี่ ในดงหมดเลย เอาเคลียร์ออกก่อน ปื๊ด นะครับ ดอกงามๆ ครับพี่น้อง เห็นบ่ ชัดๆ เลยครับ ตัดขาเลยนะครับ ปาด จืด นี่ครับ เอาเก็บดอกใหญ่ต่อ ดอกใหญ่ โอ้ มดเฝ้า มดแดงเจ้าที่อีกแล้ว ขออนุญาตเด้อ ตัดนะครับ ปัด เรียบร้อยครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับตัวนี้ ไป แต่แกงแซ่บคัก พี่น้อง งามๆ เลย เห็ดไข่ครับ ขาอวบๆ คือเก่าครับ เก็บให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า ตัดคือเก่าแล้วครับ ตัดขาคือเก่าแล้วครับ ปาด เอ้ย สะออนขาเนาะครับเนาะ ขาอวบๆ ขาวๆ ครับ เห็ดไข่ เอาครับ เห็ดเผิ้งครับ นี่ เห็นบ่ สามดอก เอาดอกนี้ก่อนนะ ตัดคือเก่าเหมือนเดิมครับ หาลายตัดก่อน ปื๊ด ดอกน้อยมาก่อนนะครับ งามๆ ทีนี้มาเก็บดอกนี้ครับ ปื๊ด นั่น เห็นบ่ขา ตัดคือเก่านะครับ จุด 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 ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ครับ เอาครับ เห็ดเผิ้งดีครับ โอ้ เบิ่งดอกนี้ครับ สมส่วนนะครับ ทั้งขาทั้งดอกนะครับ งามๆ ใหญ่ๆ เลย เอ้ย ตาสะออนคักครับ ตัดคือเก่านะครับ ชึบ เอ้ย ขาแข็งเกอเดอครับ ดอกงาม ค่อนข้างสมบูรณ์ครับดอกนี้ เอาพี่น้องเห็นบ่ครับ แวบๆ เอาแวบๆ เอามาใกล้ๆ คันบ่เห็น อ๋อ <laughs> บ่ต้องแวบแล้ว เบิ่งขาครับ ขาขาวยาวอาดลาด คักขนาดผู้เฒ่าผู้เก่า เอา เก็บคือเก่า ตัด จึด นี่ เห็ดไข่ครับ เอาครับ พักกินน้ำก่อนจะเข้า ฮ้อน เป๊ปซี่ อากาศอบอ้าวเนี่ยครับ ไปครับ ลุยกันต่อครับ อยู่นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกขาวๆ เลย ตัดเลยนะครับ จึ๊ด ขาแข็งกระเดอคือเก่า เอาครับ เห็ดเผิ้งเขากำนะครับ อยู่บ้านเอิ้นเห็ดเผิ้งเขากำนะครับ ดอกหนึ่งหรือว่าเห็ดเผิ้งดำล่ะ อยู่แถวบ้านเขาเอิ้นจังซี่ครับ แต่ว่าแถวอื่นเอิ้นจังใดบ่รู้คือกันนะครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ ตัดเลยนะครับ จวด จวด แข็ง งาม เอาครับ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้ง เอายากจักหน่อย ดอก ตัดก่อน โอ้ ได้แล้วครับ งามๆ คือเก่าแล้วครับ นี่ เอาครับ เห็ดเผิ้งอีกดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ้งเขา ตัดคือเก่า กวด โอ้ย ติดใบไม้มาหยัง หลายแท้ เบิ่ง สิเอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับ เอาครับ เห็นบ่ครับพุ้น เทอเลอร์อยู่เทิงโพน เอา ละโงกขาว บานเบิ่งเคิง เอา เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ตัดเลย จึด อย่าปีนเผาทีละ โอ้ย ดอกแตกหมด ฮะ ได้อยู่ครับ งามๆ ครับ เอาครับ มุดดินแกนออกมา หัวแตกหมด ฮะ ใกล้ๆ ขาขาวๆ ตัดจึดคือเก่า กิ่งคอเลาะ เนาะ งามๆ ครับ เอาอยู่ทางนี้ครับ ดอกหนึ่ง โอ้ มดกัด มดกัด ตัดเลย จับเบิ่งขาก็ฮู้ดอก เอา ขายังแข็งใช้ได้อยู่ บาน แวบๆ แวบๆ บ่ครับ แวบๆ แวบๆ โงก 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 นกฮ้อง สองดอกครับ <laughs> ว่าได้เก็บอยู่ เอาดอกนี้ก่อนนะ ละโงก ตัดขาเลยเด้ เออ ปืด ตัดเลย โอ้ ยังงามอยู่ครับ แกงแซ่บ เห็ดละโงก เอา เก็บดอกนี้ต่อไป อยู่กับยุงไง ตัดเลย ปืด ปืด ครับ งามๆ ครับ แวบๆ แวบๆ อีกสองดอกแวบๆ อยู่ทางนี้ครับ เก็บกันต่อเนื่อง ละโงกครับ เออ ตัดเลย ตัดเลยนะครับ สองดอกนะครับ โอ้ แดงจึ่งขึ่งครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วครับ อุ้ย คันครับ จากยุงจากหยังกัด คันเอง มื้อนี้เห็ดออกห่างครับ บ่ค่อยหมานครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ กด Subscribe ใน YouTube นำนะครับ โอ้ย ลมพัด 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 <laughs> นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ